สวัสดีพี่น้อง ยายมีพามาเลาะหาเห็ดคือเก่าจ้ะ เลาะไปน้ำกันเด้อพี่น้องเอายายมีสิ ได้บ่มือนี่ มืดมืดมืดพี่น้องจ้า อากาศหนาวหนาวเนาะ เลาะไปน้ำกันพี่น้อง นั่นเห็นละต้นนึง นั่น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  งามเลยเนาะ โอ้ยมันเย็นมือพี่น้อง <laughs> เย็นเย็น เย็นคักเย็นเนี่ย มีอีกบ่ เลาะกันอีกพี่น้องหาสิพ่อเก็บหน่อยไปหาลายนี่ ต้นหนึ่ง น่ะ ใบไม้ปกเพิ่นไม่เอาหนาใบไม้ร่นเบิดแล้วเนาะ บ่เบิ่งคักก็บ่เห็นเด้ หมดแล้วบ่ นี่ข้างหนึงนะโอ้ หลายตัวละเด้ๆเห็นเด้ ใบไม้ปกเพิ่นพุ่นนะ พี่น้องหาเลาะเก็บไป เว้ากับเว้าเนาะพ่อบ่เหงา เลาะเก็บเห็ดกับเขาบอกเขาป้าสิมันก็ค่ำไว้ มืดไว้เบิดมือเบิดเป็นไว้พี่น้อง ไปเรื่องต้นนึงมีบ่ ว่าสิบ่มี มีอยู่ตัวละเนาะ ว่าได้เก็บอยู่ได้เหรอ เขาก็เว่าป้านี่เขาหัวแต่สีมาที่ป้าทั้งนี้เขาออกจากป่าพุ่นแล้วเรื่อยๆมาป่าทั้งนี้ เป็นว่ามันบ่มีไหม ได้กลับมาหาเบิ่งทั้งนี้ มันพอได้เก็บอยู่ดอกกันดอก ข่อยยังจำได้พี่น้องป้านี่นะออกจากป่าพุ่นมาก็เลยมาป่านี่เว้าสู่ฟังก็เคยมาเก็บเห็ดนางรมอยู่ป่านี่แหละอยู่ขอนซุ่มนี่แหละนี่ ขนาดเห็ดนางรมเคยออกนะพี่น้องเพิ่นยังบ่ออกไหม สามปีแล้วเด้บงนี่ข่อยมานี่ บ่ออกเลยปีนี้พี่น้องเห็ดนางรมก็เคยมาเก็บเอานะนี่ บ่มีเลยขอนนี่ งึดหลายยังวะนี่แต่ก่อนเขามาเก็บขอนใหญ่ๆจังซี่แหละนี่ เต็มตั้งแต่บ่ทันเฮ็ด YouTube แต่โดนแล้วเนาะบ่ใหม่คือใหม่ อืม โดนๆบัดนี้บ่ออกแหมพี่น้องบ่มี มัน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 ตาลาย น่ะ แม่นอยู่ตัวเหรอ เอ้ยหัวตะออกพี่น้องจ๋าห้องนี้ ปัญหาตะออก อันนี้เก็บได้ก็เก็บเนาะ ไม่เก็บบ่ได้ก็ทิ่มไว้ปล่อยไว้ อืม อืม หูดออกคักเลย <laughs> เอาไว้จะเป็นรอเป็นแนวเพิ่นก่อน เป็นตะออกนครจังสิ ซุ่มๆมันบ่ออก ข่อยพลาดมันเลยงานนั่นพี่น้อง ต้นนั่นพุ่นนะข่อยเห็นแล้วพุ่นออกอยู่เด้อพุ่นนี่ พลาด หมุน นี่ เหยียบนี่ลง นะพี่น้องเอ้ยส่วนสิได้แต่ละคลิป <laughs> หมุนคักหมุนแน่เด้พุ่นนะ ส่วนสิได้อัน เฮ็ดแต่ละคลิป แสนสาหัส <laughs> บางเทียไม่ดีดตาไม่ดีดไปตะพุดตาพื้ลมพุบลมฟาด แต่สิเป็นไป อืม กันบ่มากับบ่ได้คลิปกับบ่ได้เฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้อง อืม ปล่อยเพิ่นไว้ซะ อืม เฮ็ดอีหยังนะ อืม เฮ็ดหมอก แต่ว่าหนูจะกินดอกพี่น้องมันกายยามแล้วเนาะ วันนี้หาเห็ดบ่มันบ่ได้ที่พี่น้องแต่ว่าก็บ่เป็นหยังต่างมาย่างสูบอากาศ พอเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดกินได้ก็ว่ากินได้เฮ็ดกินบ่ได้ก็ว่ากินบ่ได้เนาะ อืม หาย่างเบิ่งนำกันพี่น้องข้ามพ่อ ต่างมาสูบอากาศ นะมันเห็ดหูหนูบ่หั่นนี่ อือนี่ อือ อือ เก็บไป อืม น้อยๆนึง คุณย่างไปทางคุณ นี่เห็นบ่พี่น้องมันหัวตาสีออกนี่นี่ หาตาสีออก มาเก็บเอาตื่มกัน อืม อืม ป่าไม้ก็เหลียง มันหนาวเด้ใบไม้ก็โลนเบิดแล้วพี่น้อง ป่าไม้ก็เริ่มเลาะอีกซะมื้อนี่หนาว ว่าสิบ่ออกมาเด้พี่น้อง ว่าสิหยุดอยู่บ้านว่าซั่นเด้ ชักจียอนอยู่ คือสิไข้สิหนาวนี่ ออกไปให้มันแล้วซะหั่นดอก อืม พอได้สูบอากาศเนาะ อืม ป่านี่ก็บ่ไกลดอกบ่ไกลบ้านนะ ตามหาทายเบิ่งเห็ดอันนั้นอันนี้ซุเบิ่ง อันนี้กำลังออกนี่น้อยๆนึง นี่ก็เข็มทองนี่ กินได้พี่น้องบ่เก็บทายซุเบิ่งจ้ะ บุญไปพุ่นละซอดไปพุ่นก็ออกบ้านละบาดนี้พี่น้องมีบ่มีก็ออกไปละ <laughs> อืม พี่น้องจ้ะ เห็ดหูหนูอีกสายพันธุ์หนึ่งเด้อจ้ะนี่ นี่ นี่อีกสายพันธุ์หนึ่งจ้ะพี่น้องนี่ กินได้คือกันพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบอกว่ามันบ่แซ่บบ่ซั่นในหนังสือเพิ่นบอกเนาะ นี่ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งจ้ะนี่ เป็นเห็ดหูหนูอีกสายพันธุ์หนึ่งจ้ะ คล้ายๆกันเนาะ กินได้คือกัน แต่เพิ่นหาว่ามันบ่แซ่บว่าซั่น <laughs> ก็บ่เก็บดอกจ้ะถ่ายสู่เบิ่งพี่น้อง มันจะบ่พอคนนิดหน่อยนี่พี่น้อง อื้อ อื้อ มันหาแต่สิออกเนาะ อืม อืม แม่นบ่หั่น มันก็ตาลายบ่ โอ้ย แม่นต้นเน่าเนาะพี่น้องจ้ะ อ่ะลองดูพอเก็บได้บ่นี่ อือ ดอกนั้นเน่า บ่ค่อยมีป้าปลานี่ พาดแล้วเบิ่งดอกนั้นคือใหญ่แต่ว่าคือดอกเดียว นะพี่น้อง อืม บ่ค่อยมีพี่น้อง ออกไปละบ่มี น้อยๆนึงหัวแต่สิออก อืมเห็ดยานี่อ่อนบ่นี่ ป๊าดอ่อนอยู่เด้พี่น้องอ่อนๆอยู่พุ่นนะ ฮะป๊าดออกหลายคักเนาะ พุ่น นี่ เป็นเห็ดยาพี่น้องเก็บไว้จักหน่อยก่อนอื้อพุ่น อิหยังก็อ่อน ผักเกิดอิหยังนี่ล่ะข้อยก็ลืมชื่อมันอื้อ ข้อยเก็บเอาประจำเนาะพี่น้องก็เห็นนะเห็ดอันนี้นะ ต้องเอาอ่อนๆเพิ่นเนาะ พุ่นน่ะนู่นสูงพุ่นพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ออกคักแน่นี่ อืม เอาไปเฮ็ดยา ยาฆ่าเชื้อเอาไปหั่นหั่นหั่นตากแดดไว้มันแห้งแล้วเฮ็ดน้ำชาดื่มนะพี่น้องนี่ พุ่นน่ะหลายอยู่พุ่นอยู่สูงๆพุ่นพอแล้วล่ะ อือเพิ่นจะแก่แล้วก็มี อือดอกหนึงเพิ่นเฒ่าละ ป๊าดแล้วมาเฮ็ดอันนี้ออกพี่น้องจ้ะ ป๊าดมาพ้อหยังก็มาพ้อตอนเพิ่นเฒ่าเนาะ อิหยังก็ชื่อมันข้อยก็บ่รู้ข้อยลืม จำบ่ได้ดอกพี่น้องแต่เขาเคยมาเก็บไปกินอยู่ตอนไม่ตอนนี้นะ ป๊าดจนเฒ่า โอ้ยมาเจอเจ้าบัดเฒ่าตลอดเนาะพอเก็บได้บ่นี่ เด็ดเอาแตะดอกเพิ่นเลยพี่น้องนี่นี่ เอ้ยมาเจอแต่บัดเฒ่าเอาก่อนจักหน่อยก่อนพี่น้องเขาจะเอาไปหมก อืม เอาแตะดอกเพิ่นแล้วเนาะ ลืมซื้อเพิ่นพี่น้องก็เคยมาเก็บอยู่ไหมอันคอนนี่นะ นะ นะ อืม อืม เก็บได้ก็เอา <laughs> ข่อยบ่ได้มาโดนเนาะ ข่อยไปส่องมันก่อนนะก่อนนะ เอาจักหน่อยก่อนพ่อไปหมก ตัดเอาแตะดอกเพิ่นพี่น้อง มันซ่อนเนาะ มาพอบัดเพิ่นเฒ่าพุ่น ไปหมกหมอพี่น้อง มันซ่อน โดดกินได้บ่ได้เบียร์เด้ เจ้าของมาพอบัดเฒ่า <laughs> มาเจอกันตอนแก่ ละพอแล้วล่ะอือ อือเฒ่าคักโพด งามเนาะคุณนะ พอผลอ่อนๆโอ้ยอ่อนซ้อน หาเราองเห็ดหูหนูต่อพี่น้อง มีให้เก็บบ่หนาวคักให้ เออ เลาะมึงเห็ดหูหนูต่อ มันเห็ดอีหยัง อ๋อเห็ดอันนั้น ถอนขึ้นมาเบิ่ง เห็ดอันนั้นเออเห็ดหมอก เบิดยามกินเพิ่นแล้วพี่น้องเห็ดหนอกเลย พามาหาเลาะเบิ่ง หาเบิ่งสู่เห็ดพี่น้องเห็ดอิหยังมางามแท้ มันงามแง่งมึงดู เห็ดอะไรข้อยก็บ่เคยเห็นจักเที่ยนี่ นี่งามเนาะ ถอนมึงดูมันเห็ดอีหยัง โอ้บ่ฮู้เนาะพี่น้อง บ่เคยเห็นจักเที่ย พุ่นเห็ดอันหูหนูพุ่นนะ เดี๋ยวไปเก็บเอาเห็ดหูอยู่มุมนั่น อืม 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 เหี่ยวใจ อึบ ว้ายมาหาเลาะป่ากะบ่หมานปานใดพี่น้องจ้ะ เห็ดอีหยังอยู่ต่อหั่นพี่น้อง ยายแม่ก็บ่รู้ได้ว่าเห็ดอีหยังบ่ได้รู้บ่ต้องเห็ดได้ว่ากินได้บ่กินได้ อืม แย่งสู่เบิ่งเห็นเพิ่นงามไหมพี่น้องจ้านี่ นี่ คือสิแม่นเห็ดเบี้ยแหละเนาะเบิ่งทรงเนาะเห็นมันงามก็เลยแย่งสู่เบิ่งพี่น้องจ้า ว่าเก็บเห็ดซุมื้อซุมื้อก็บ่รู้เด้อว่าบ่ว่าสิฮู้บ่ทุกเห็ดว่ากินได้บ่กินได้เด้อพี่น้อง อันนี้ก็เห็นเพิ่นงามข้อยก็เลยแย่งเบิ่ง มันเห็ดอีหยังบุเห็ดตายเบี้ยแหละเบิ่งทรง อ้างตัว <laughs> บ่ได้มาสูบอากาศพี่น้องจ้า พามาแย่งเบิ่งเบิ่งหันเบิ่งนี่ อืม หนาวคักแล้วเด้ หนาวคักแล้วเยอรมัน ใหญ่ๆงามๆพิน อ๋อ ดอกงามแท้ คิดว่าเป็นเห็ดอันนั้นเด้เนี่ยเนาะพี่น้องจ้านี่ ถอนขึ้นเบิ่งดูนี่ เห็ดหมอกพี่น้องข่อยว่านะนี่ เห็ดหมอก แข็งเป๊ะเลยเพิ่นหนาวพี่น้องถอนมาเบิ่งว่ามันเห็ดอีหยังสงสัยเพิ่นดอกงามเนาะ กินได้อยู่เด้อพี่น้องเห็ดหนอกก็เลยแต่ว่าข่อยบ่เอาดอกเพิ่นเพิ่นจะแก่แล้วนี่จ้ะถอนขึ้นมาเบิ่งสงสัยว่ามันเห็ดอีหยังนะ เห็ดหมอกจ้ะพี่น้อง <laughs> พูดนะ ดอกเดียวอิ่มเลย นี่ดอกน้อยนี่งามเนาะ เห็ดหมอกจ้ะ เห็ดหู